การรักษาความปลอดภัยให้กับพระภิกษุสงฆ์จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่กอรมนภาคที่สี่ส่วนหน้าดำเนินการทั้งนี้เพื่อให้ทุกศาสนานั้นได้ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างปลอดภัยและเท่าเทียมกันไปติดตามได้นะครับในสานใจสู่สันติครับ
ตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดให้การบิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์ที่จะต้องปฏิบัติเพื่อเป็นการโปรดสัตว์และเผยแผ่ศาสนาอีกทางหนึ่ง สำหรับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเกือบทุกตำบลอำเภอมีพุทธศาสนิกชนอาศัยอยู่รวมกับพี่น้องต่างศาสนาเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละวันพระภิกษุสงฆ์จะออกบิณฑบาตรับบาตรจากชาวพุทธตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ และเพียงเพื่อต้องการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องชาวไทยต่างศาสนิก กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้พยายามลงมือทำร้ายพระสงฆ์ที่ออกบิณฑบาตจนได้รับบาดเจ็บและมรณภาพมาแล้วหลายเหตุการณ์ ซึ่งกองอำนวยการ ภาคสี่ส่วนหน้าได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของพระสงฆ์ในขณะปฏิบัติศาสนกิจ จึงมีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ขึ้นในทุกๆพื้นที่ พลทหารสัญญาสุวรรณชาตรีทหารจากหน่วยเฉพาะกิจยะลาซึ่งรับหน้าที่รักษาความปลอดภัยเส้นทางบิณฑบาตของพระสงฆ์ในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาบอกว่า เขาและเพื่อนๆต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่ตีสี่ของทุกวัน ก่อนที่จะออกปฏิบัติหน้าที่เดินคุ้มกันพระสงฆ์เป็นระยะทางกว่าวันละห้ากิโลเมตร
ก็เตรียมตัวกันรอพอพระมีทั้งหมดหกนายครับ แล้วก็เดินตามหลังพระสามแล้วก็นำหน้าสองครับ ครับ ก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าเราต้องทำช่วยพระ ครับ
ได้ถึงการเสี่ยงอันตรายในขณะปฏิบัติหน้า คนร้ายยังมุ่งที่จะลงมือทำร้ายพระ หน้าที่ชุดคุ้มครองพระอยู่เนืองๆ แต่พลทหารวรชัยอภิญญานันท์ก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ เพราะเราไม่เสียสละปฏิบัติหน้าที่แล้วก็คงไม่มีใครออกมาคุ้มครองพระสงฆ์ ศาสนกิจเช่นกัน
คิดว่าทำหน้าที่ของลูกผู้ชายนะครับ คือว่าเราเป็นทหารเราก็ต้องทำหน้าที่ เพราะมันยังไงอะถ้าไม่มีใครทำถ้าไม่มีใครมาเป็นก็ไม่มีใครทำใช่ไหม ครับต้องยอมรับในจุดนี้
ศาสนาทุกศาสนาล้วนสอนให้คนเป็นคนดี การที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลงมือทำร้ายพระภิกษุสงฆ์และผู้บริสุทธิ์นับเป็นความโหดร้ายที่ผู้คนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดไม่สามารถยอมรับได้การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสันติจึงเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างมุ่งหวังที่จะให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง